ในครั้งนี้จะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อเครื่องที่ใช้ฝึกปฏิบัติจริงที่ใช้ในวิดีโอนี้ ก่อนอื่นขอแนะนำอุปกรณ์แต่ละตัวที่ใช้กับเครื่องที่ทำการฝึกปฏิบัติ จะใช้เครื่องอินเวอร์เตอร์ เอฟ อาร์ อี เจ็ดร้อย จี โอ ที Frequency Meter No Fuse Breaker Magnetic Contactor Emergency Stop ปุ่มปรับอนาล็อก เชื่อมต่อมอเตอร์ ก่อนอื่นทำการเดินสายไฟทางฝั่ง No Fuse Breaker ฝั่งเดียวก่อน หมายเลข terminal คือ หมายเลข หนึ่ง และ สาม ต่อไปทำการเดินสายไฟที่ Input Terminal ของ Magnetic Contactor กับฝั่งที่ สอง ของ No Fuse Breaker เดินสาย Terminal หมายเลข สอง ของ No Fuse Breaker ที่ หนึ่ง แอล หนึ่ง ของ Magnetic Contactor และเดินสาย Terminal หมายเลข สี่ ของ No Fuse Breaker กับ สาม แอล สอง ของ Magnetic Contactor ต่อไปให้เดินสายที่ Magnetic Contactor กับ Emergency Stop เดินสาย Terminal เอ หนึ่ง เอ สอง ของ Magnetic Contactor กับวงจรหยุดฉุกเฉิน ต่อไปทำการเดินสายไฟที่ Terminal ฝั่งที่ สอง ของ Magnetic Contactor กับ Terminal แหล่งจ่ายไฟของ Inverter เดินสาย สอง ที หนึ่ง ของ Magnetic Contactor ที่ แอล หนึ่ง ของ Inverter และเดินสาย สี่ ที สอง ของ Magnetic Contactor กับ แอล สอง ของ Inverter เดินสาย Terminal Output U V W ของ Inverter ที่มอเตอร์ เดินสายจากปุ่มปรับอนาล็อกสำหรับตั้งค่าความถี่ไปยัง terminal ป้อนอนาล็อกของอินเวอร์เตอร์ เดินสายจาก terminal แสดงผลอนาล็อกของอินเวอร์เตอร์ไปที่ Frequency Meter เชื่อมต่ออินเวอร์เตอร์และ จี โอ ที โดยสายสื่อสาร อาร์ เอส สี่แปดห้า สำหรับสายสื่อสารนั้น กรุณาดำเนินการโดยดูรายละเอียดที่คู่มือการใช้งานของแต่ละอุปกรณ์สำหรับการตั้งค่าการสื่อสารของอินเวอร์เตอร์และ จี โอ ที นั้นจะขอแนะนำในภายหลัง